ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ มาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาแนวไปวาน มาเอาเคยอีสานมาเอาลูกสะใภ้อีสานไปไว้แต่เฮ็ดแนวไปไว้แต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ครับผมมื้อนี้มาเสนอ ตำทะเลเดือดครับ ตำทะเลเดือด ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เริ่มเลยครับ ใส่พริกใส่ชูรสกันพริกกระเด็น ตำเลยครับ ตำเลยตำเลย ใส่น้ำตาลครับ เอาจะออกเปรี้ยวหวาน น้ำปลาครับ สำหรับวิธีที่ให้ออกเปรี้ยวหวานมันที่พอดีบ่เค็มก็ ใส่น้ำตาลครึ่งทัพพี ใส่น้ำปลา ครึ่งหนึ่งหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่งสอง ก็ตามด้วยมะนาว หนึ่งลูก สอง สองลูกครับ เพิ่มความกลมกล่อมโดยน้ำมะขามต้ม1ทัพพี เพิ่มความนัวโดยปลาร้า ปลานิดหน่อย นี่ก็จะเป็น หอมครับ หอมแขกชีฝรั่งมะเขือเทศ ชิมครับ น้ำปลาอีกหน่อยนึง นี่ครับผมมันจะพอดีสำหรับสูตร ที่เอาเปรี้ยวหวานสูตรเปรี้ยวหวานครับ มะละกอ ตามด้วยปูครับผมนี่ปู ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยปูเขาจะแช่น้ำเย็นไว้ ดองน้ำเย็นไว้นิดนึง ปูมันๆครับ เดี๋ยวเราไปล้างกัน ตำเลยครับ เรียบร้อยครับตำโดนบ่ได้ ตำโดนไม่ได้เดี๋ยวมันจะเละมาดูเลยครับ ว้าวแก้วแก้ว เทเลยครับ โอ้ สีสันครับสีสัน นี่ครับผมนี่ครับ เรียบร้อยครับสำหรับ ตำทะเลเดือด ตำทะเลเดือดครับ น้ำลายแตกครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมครับผมที่ขอฝากท่านผู้ชมครับผมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเบิ่ง กด ติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำบายดีสวัสดีครับ